สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Monster Community นะคะ ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวของน้องๆเบมอนนะคะ เน้นเรื่องงานไม่เน้นเรื่องส่วนตัวนะแล้วก็จะมีข่าวของลูกสาวคนโตอย่างน้องลิซ่าบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคนช่วงนี้ก็ฮอตอยู่ไดอัดก็เพิ่งกลับมาจากคอนเสิร์ตของน้องนะ คือช่องนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะทุกคนมาช้าแต่มานะ แต่ก็จะมานะคะ คลิปนี้ยังไงก็อวยนะคะ ก็ข่าวดีนะคะว่าเด็กๆเบมอนของเราเนี่ยได้เริ่ม plan world tour แล้ว โดยเริ่มปักหมุดที่แรกคือ Seoul ทำการแสดง 2 วันก็คือ 25 และ 26 มกราคม ที่ KSPO DOME เริ่มต้น World Tour ก็ปัก 2 วันไปเลยแม่ปังสุดๆ เดือนกุมภาพันธ์ปักหมุดที่นิวเจอร์ซีย์แล้วก็มีนาคมนะคะปักหมุดที่ LA แล้วเขาก็ยังเขียนอีกว่า TBA ก็คือ to be announced นะคะ ก็คือรอประกาศต่อไป ไงละมึงเด็กที่แอนตี้กับอีไหบูดมันบอกว่าแม่เก่ามันไม่ซื้ออะแต่มันเปิด World Tour ที่เก่า 2 วันนะจ๊ะ แล้วยังไม่พอนะจ๊ะ เพลงเปิดตัวอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของน้องๆเนี่ย อย่างเพลง Drip นะคะ ก็มียอดวิวถึง 100 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้นะ ไม่ได้ขิงนะคะ แค่บอกให้ฟังนะ โดยในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนานะคะ ก็น่าจะเป็นการเดินสายโปรโมตตัวของน้องๆ BABYMONSTER ด้วย ไม่แน่ใจอันนี้ต้องรอประกาศว่าวันทั้งทาง LA แล้วก็นิวเจอร์ซีย์เนี่ยจะใกล้กันไหม เพราะปกติแล้วถ้าเดินสายโปรโมทอัลบั้มเนี่ย ก็จะต้องไปเดินสายโปรโมทตามรายการวิทยุก่อนประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ เหมือนตอนที่ไปที่ญี่ปุ่นนะ เด็กๆก็ไปอยู่ที่นู่นประมาณ 1 สัปดาห์เลย ก็ได้ไปออกรายการโทรทัศน์แล้วก็รายการวิทยุด้วยนะคะ ก็การโปรโมททั้งนิวเจอร์ซีย์แล้วก็ทางฝั่ง LA นะคะ ก็จะเป็น2ฝั่งของอเมริกาเหนือนะ ส่วน plan World Tour ในเอเชียนะคะ ก็คงคล้ายเดิมค่ะ เพราะว่าเป็นหมุดหมายที่เหนียวแน่นของวงการ K-POP อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตามหัวเมืองใหญ่ของภาคพื้นเอเชียของเรานะคะ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แค่น้องๆจะมาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ต้องรอลุ้นกัน คิดว่าน่าจะเป็นหลังจากอเมริกา ถ้าเป็นก่อนอเมริกาเนี่ยมันจะดูโหดไปนะ เพราะว่าน้องๆก็ยังเด็กอยู่เนาะ สวัสดิภาพเด็กนะคะ เพราะว่าสตาร์ทที่ Seoul ก็คือวันที่ 25-26 แล้วนะ เพราะว่าถ้าเรายึดตามตารางเดิมที่น้องเคยมาคอน fan meet นะคะทุกคน มันมีประมาณ 5 เมืองซึ่งเวลามันไม่น่าจะพอนะคะทุกคน และอีกอย่างคือฮอใหญ่ๆนะคะ ก็ไม่ค่อยจะว่างถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะ ก็ดีลค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องเตรียมแผนกันมาดีลกันมาเป็นครึ่งปีอะอย่างน้อยก็ 3-4 เดือนนะคะทุกคน ทางฝั่งเอเชียเนี่ยจัดคอนเสิร์ตค่อนข้างบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นท้ายตารางเลยนะคะ แต่ใดๆก็คือต้องรอเกาะติดประกาศของ YG กันต่อไปนะคะ วันนี้แวะมาอวยลูกสาวกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆ พร้อมที่จะโบยบินออกไปในโลกกว้างแล้วทุกคน โอ้รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ เหมือนเห็นมาตั้งแต่อยู่ในไข่ วันนี้ก็เอามาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ